เอ้ยพี่น้อง FC ผู้มักดินเลขดินหวยนี่เลขที่ออกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขทุกคนพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านสนุนไซพี่น้องมาหาทางพ่อเฒ่าโจย เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาจักเทื่อ เคยผ่านเคยกายอยู่แต่ว่า บ่ได้แวะเข้ามาบ่ฮู้จัก บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่จัก หม่องเพิ่นอยู่มื้อนี้ก็มากับบ่าวแอนเพิ่นพามา ซ้อนรถกันมาพี่น้องเอ้ย รถจักรน้อยๆดอกขี่มาสองคนนี่แต่ว่าผู้นี้รถบักใหญ่พี่น้องขี่มาผู้เดียวนี่ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยบัดเมื่อก็ขี่เมื่อนะเพิ่น ตอนนี้ก็มาฮอด ได้เฮือนงามแท้บัดนี้ฮะ เพิ่นเฮ็ดจะได้เอามานี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดจะได้เพิ่นย้ายเอามานี่บ่
บ่ละ เบาแซนเพิ่นให้ย่างเอา เบาแซนก็เบาลาให้ย่างเอา
ย่อเอาบ่นี่อันพ่อเฒ่า บ่ประตู
ฮะ
เฮ็ดได้ง่ายมาได้นี่
เออเขาเบาแซนเบาลาแล้วเขาชุกมาพุ่น
อยู่มาเนาะ
โดย
โดยก่อนอื่นก็สบายดีพ่อเฒ่า
เออสบายดี
กลัวห่อหนังเงินกลัวห่อหนังห่อบูดเนาะ อุ้ย แกใช้รถบ่พ่อเฒ่ามาหรือว่าอยู่เอา
โดยใส่รถไถ
ใช้รถไถมา
เออเบิ่งนี่คันนึงมันคันนึง
รถไถสิบ่ลัดเก็บพุ่นบ่นี่
บ่มันเก็บมันจะกับก็เผ็ด
โอ้
เออขอบใจด้วย
ตรงมันจนมึงแน่สุด
เออ ขอบ
แตกออก
ขอบใจนำเพื่อนแล้วบ่ซั่นเบาลามาก็เอาพี่น้องทางบนบ้านนี่แหละมาช่วยก็ทุกการนี่ล่ะ
โดย
ได้เงินเพื่อนนี่แหละโดยบางอันก็
บ่ขอบใจบ่เอ็นนำได้บ่
บ่แอนมาฮ้อยังบ่ได้ย่อหยังซอยสิขอบใจ
ขอบใจ
เป็นจังได๋พ่อตู้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดยอยู่ดีแฮ
เป็นจังได๋สายตาเห็นหุง
โดย
เห็นหุงแล้วเนาะ
สัตว์แล้วนี่
ใครกลัว
การผู้บ่าว15
บ่ มีกี่คนให้แล้ว
<laughs> ใครกลัวก่อนเก่าตะกี้ลาย้เนาะพ่อเฒ่า
โอ ย ว่าหันกับคนตายแล้วลูกเอ้ยว่าหันเดี๋ยวนี้เกิดมาใหม่แล้วเดี๋ยวนี้อยู่สการเพื่อผู้การก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็ช่วยถอด
หูนาตาแจ้ง
โดย
เบิ่งกะ
สัตว์ไปแล้วเดี๋ยวนี้ เห็นหมดแล้วทั้งสิ่งทุกอย่างแล้ว เห็น
อยู่กับไผพ่อเฒ่าอยู่กับลูกบ่
โดยอยู่กับลูกแล้ว
ง่ายมาแต่ผู้เนาะเอารถไถแก่มา
โดย โดย
รถไถนี่ก็เก่งเนาะรถไถเนาะ
โดย
ตั้งเก่งตั้งแฮงเนี่ยได้บ่แอนได้รถไถ แกเฮือนเป็นหลังกันยังได้
แม่นรถบ่แซนชื่อแพงๆก็แก้บ่ได้ได้เด้อ
โดย
แล้วแหละนั่นน่ะ บ่กล้าฮอดมาใกล้นะอัน คือรถบ่แสนฮะ
ได้เงินเพิ่นแล้ว
โดยเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นบ่พ่อเฒ่า
โอ้โดยเพิ่นซื้อซีนมา5 โลซีนมา
5 โล
โดยหากิน
เล็กตะนางนี่ก็แม่นเพิ่นบ่เฮ็ดอ้อมให้นี่
นั่นนี่เขาบาวลา
ตะนางนี่ได้
บ่าวพรโจ
บ่าวพรสตูดิโอเพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้พ่อเฒ่า
จากบ่ฮู้
ยังบ่เห็นเนาะ
จากเมืองเพิ่นก็มีธุระเพิ่น
เพิ่นมีธุระ
เพิ่น จะหอบเลยเพิ่นเฮ็ด ธุระแล้วก็หอบ
เดินดินนี่ดินเจ้าเองบ่
ดอเพิ่นแล้วซื้อให้ บอกแซนเบาลาให้
ดินเจ้าบ่มีเนาะพ่อเฒ่า
โดยพอบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
มีแต่ฝ่ามือเปล่าลูกเอ้ยสิมีหยัง บ่แย่ก็สิถูกสการแล้วสิดีแล้ว ไปบ่แย่
เพิ่นซื้อให้เบิดเนาะดินดอนตอนหญ้านี่
โดย
เฮือนชานบ้านบ่อนอยู่บ่อนเช่าก็เพิ่นเฮ็ดให้
โดยโดย
ได้มีบ่อนอยู่บ่อนซักบ่อนพักบ่อนเช่าก็
โดย
ดีเนาะพ่อเฒ่าบัดนี้
โดยโดย ก็ว่าเฮ็ดได้ก็กินดอกของวันก็หมู่บ่บอกซ้ำเจ้าเพื่อนน้อยๆซ้ำเพิ่นบอกก็บ่มีหยังสิไปช่วยเพิ่นซ้ำเพิ่นบ่บอกซ้ำเดี๋ยวนี้โอ้ ก็มาเอ้ยไปบุญเด้อ ไปบุญสิจังซั่นกินดอกวันเขาก็บอกเดี๋ยวนี้เขาได้มีแหละ
เดี๋ยวนี้หั่นบ่
โดย
ตะกี้นั้น
โอ้
ย่างกายก็ฮอดบ่เอิ้นบ่
เขาห้องครับ
อ้าวคือว่าในนั้นน่ะนะเดี๋ยวว่าบ้านเดียวกัน
มาเดียวเขาบ่ห้องเลยว่าโต อยากบ่หันแล้ว
เพิ่นย่านเฮาไปเปลืองตอนบ่พ่อเฒ่าเพิ่นจึงบ่เอิ้น
เอ้าเขายามไปเปลืองอาหารก็กินเขาแล้วที่ไปช่วยเขาก็บ่มีเงิน เจ้าขี้ห้องไปยังตากระบอดที่เฮ็ดไปยังตายก็ตายชัว <laughs> ยัน
แนวนั้นเนาะซะ
โดย เดี๋ยวนี้โอ้ใครเดี๋ยวนี้ สการ ได้ แจ้งตาทั้ง
คันถอดแว่นออกนี่ก็เบิ่งเห็นได้บ่พ่อเฒ่า
ได้
ได้อยู่เนาะ
โดยได้แต่ว่า
แต่ว่าต้องกันแสงแน่
แต่ว่า กันแสงแดดนะ
โดย
กันไว้ ก็ เลยก็บ่ได้เจ็บบ่ได้อันนั้นปวดแล้วบ่เป็นหยังแล้วแต่ว่ากันไว้ หมดเดือนนี้เดือนหน้าแล้วจังสิเฮ็ดเวียกงานนี้ ต่อไป ยังมาหาเฮ็ดแห้ง นักบ่ได้เฮ็ด
ตะกี้อยู่ไสซะพ่อเฒ่า
ก็อยู่ในบ้านเก่านี่แหละบ่หันเฮือนน้อยๆบ่หันลูกบ่ได้มาบ่ได้เห็นนั่นเนาะ
แม่นเห็นแต่ในคลิป
เออ
บ่าวแอนเพิ่นชวนมาอยู่หากบ่ค่อยมีเวลามาค่าหันค่านี่บ่ได้มา
น้อย เมื่อยเขาคุ้ยแล้วมันบ่ล่มดูเอ้ยหั่นคันบ่ล่มบ่ล่มแล้ว
โดย
เพิ่นได้มาสลานเกินหางนกหั่นอันนี้แต่มันบ่ล่มทั้งมวลไม้ก็ไม้48เฮ็ดเสาเฮือนก็
ป๊า
เอาบ่ล่ม
ไม้48
โดยก็ทำเขาว่าพรบ่แสนแล้วเขาผู้เห็น
เนาะ
โดย
ยาก ยากบัดเวลาลมมาเวลามันมาแฮงมันสิบ่ล่มหวยลงบ่พ่อเฒ่า
บ่ล่มจ้ะ
บ่ล่ม
โดย จะได้ลมเขาเป็นวังใดหรือว่าเฮือนนั้นพอบ่หันเฮือนหลังใหญ่บ่หัน ยังลมมาไปบ่หันจนมุนว่า บาดเฮือนไม้48พระบ่ล่ม ว่า
มันต่ำเนาะ
มัน มันยังท้าเขาบ่แสนบ่บ่แสนบ่พอบ่ลาบ่พอนี่แหละมาเห็น จึงได้ทำซำนี้สาธุสการได้ย้อนเพื่อนเพิ่นหังเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นก็
โดย
ทุกสิ่งทุกสายผู้ช่วยพ่อก็ให้เขาหังเขามีหมอประเทศลาวประเทศไทยก็ช่วยมาสาธุสการลูกเอ้ยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงทุกสิ่งทุกสาย
โดย
มาฝากก็หลายคนได้มาให้พ่อแต่ผู้นี้ได้
โดย
หลาย จังพอได้ปานนี้ล่ะอันนี้เบาแสนเบาลาเบา
อันนี้รถไถไปจ้ะบ่เฒ่า
นี่แหละ รถไถคนบ้านนี่แหละมาช่วย
อันเพิ่นมาแก่เฮือนย้ายมานี่บ่
โดย
อีกคันหนึ่งได้จ้ะเพิ่นจ้างมาบ่หรือว่าอันใด
บ่ ผู้ช่วยหมดเขาเมื่อแล้ว
เพิ่นมาซอยเหลือกันเนาะ
เขาไปหาไปชวน
โดย
อันนี้ก็พวกอันมาเฮ็ดเตานี่แหละ นี่ห้องน้ำนี่รถเขานี่แหละ เพื่อนนี่แหละมาเฮ็ดช่อย
ตะกี้อยู่พุ่นเนาะยามมาพี่แม่นบ่
โดย เพิ่นสิได้นาดินแลเบิ่งสะอาดแล อยู่นั่นมันขี้ดินพึกใช้หลายโพด
มันใกล้ทางเนาะ
โดย
เวลารถใหญ่มาแหละอุ้มเข้ามาเฮือนนี่บ่เว้าบ่เห็นฮอดเฮือนพุ่นแหละ
ย้ายมา ย้ายมาอยู่พี่ โดยย้ายมาอยู่พี่เอง
บัดนี้ยามมาบัดนี้ทางหน้าพี่ก็เป็นเดินกว้างบัดนี้ฮะ
โดยเรือนกว้าง
นี่แต่ทางหลังพี่แล้วมันเป็นแบบ ดินบ่อยากเพียงปานใดเนาะ
ยังสิอันน่ะ
เป็นโพนน้อยจกเจ๊กๆพี่น้องเอ้ยมีแต่แปลกป้าเป่าแหล้วจังไดกะ
ยัง ยังสิ ปรับเอาหั่นแหละ
อยู่นำเฮาดอกเนาะบ่เฒ่าอันน่ะจังได๋มันงามจังได๋มันคักอะแปลงเอาค่อยแปลงไป
โดย โดย โดยโดย
มือเล็กมือน้อย แต่เก่าเฮ็ดเวียกหยังครับบ่เฒ่าแต่เก่า
บ่ ได้เฮ็ดหยังเลยพ่อ ไปเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังแล้วตาบอดก็ย้อนเฮ็ดถ่านเตาถ่านนำเขาหั่นแหละ
โอ้ไปเฮ็ดตาทานแต่ก่อนแต่ตาเห็นหุ่งน่ะเนาะ
โดย
โดนบ่มัน ก่อนตาจะได้บอดโดนบ่
โอ้โดนแล้ว ประมาณ7-8 ปีแล้ว9 ปีแล้ว พอไปตัวแล้วอันพวกชะตาก็เป็นตาบอดเขา จนเพิ่นไป ปัวจังได้ดีฮะเขาบอกโอ้ยตาบอดพอสิไปไส
ลูกพ่อมีผู้เดียวนี่บ่
โดย เที่ยวแล้วลูกลาเลยค่ะ
ลูกหลา
โดย เลี้ยงลูกยันลูกผู้ใหญ่ก็บ่มาน้อยผู้หนึ่งหาข้าวหาน้ำไปให้ลูกกิน ว่า เฮ็ดไปนี่แหละก็จะถูกชะการคือคุมื้อนี่สิถูกพวกลูกมาช่วยก็สิถูกชะการทุกสิ่งทุกชายเพิ่นมาช่วย
โดย หลายคนก็เข้ามาช่วยเนาะพ่อ
โดย ใช้มาเผยเขาบาลาบ่พอให้คุมื้อเพิ่นมาเพิ่นแหละเบิ่งแยงคุมื้อนี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละ เบิ่งก็เพิ่นแหละเฮามาให้น่ะเพิ่นมาเพิ่นมาพี่ อยู่สการเพิ่นก็ดีมีแรงตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกสายเลย
โดย
ทุกลูกมากก็ให้ตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแรงความจิตให้ได้ความใครให้มีสาธุสการบ่ได้หยังพอก็บ่ว่าหยังคะแนนพอเห็นหน้าก็มีห้องมีแห้งนะ
โดย ตะนางนี่ก็
โดย
จ้างคนเฮ็ดบ่หรือว่า
บ่เฮ็ดเองแหละ
เพิ่นเฮ็ดเอง
ลูกอันพอแล้วเฮ็ด สาวบ้านสายพ้นนี่แหละเฮ็ด
โดย
พอยังเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็บอกโอ้ย พอบ่ได้ย้านดอกพอเฮ็ด ย้านตาหลุดกับบ้านนั้นก็ยาก่อนลูกเฮ็ด
ตอนนั้นคือว่าลงไป ผ่าตัดสายตาอยู่สวรรค์บ่
โดย
คือว่าลงไปสวรรค์
เขาบ่แสนนั้นลงพาลงบ่าวเผย
โดย
บ่าว ไปสองคนคนไป เฮ็ดเพิ่นได้ช่องตาเพิ่น24 ล้าน
24 ล้านเนาะ
โดย
ค่าไปเฮ็ดไป เพิ่นปอกใหม่บ่หรือว่าเพิ่นไปปีนใหม่นี่
ก็บ่ได้เพิ่นเฮ็ดนั่นแหละ พอก็บ่ให้ลุก
บ่ฮู้จักนำเพิ่นเนาะเพิ่น
พวกไป บ่จักเพิ่นเฮ็ด4 ชั่วโมงแกะของเพิ่นก็เห็นหงจ้างเลย
แจ้งความรถบัตรเนี่ย
ว่าโธ่
ทรัพย์เกิดใหม่
ซ้ำขึ้นมาเลย
อ๋อ
ซ้ำผู้เบาขึ้นมาแล้วนี่ว่า
บ่คิดแน่เนาะพ่อบ่นึกบ่ฝันแล้วเนาะว่าสิได้เห็นหุ่งอีกเทื่อเนาะ
บ่ละพ่อก็คิดว่า เขาว่า แจ้งนี่มันก็เก่งตอบแหละคือว่าแหละ
โอ้
ว่า บ่เฮ็ดจังได๋อย่างนี้อยู่ค่อยกรอกกรอกจะมันยัง เฮ้ยนะ กูตายหรือว่านั่นก็บ่ฮู้เลยนะแต่ว่า
พอเปิดออกปึ๊กออก
ปืน
ครั้งชีวิตนี่เห็นหุ่งนี่ความรู้สึกของพ่อเป็นจังได
แม่งยาวเลยเบิ่งปอ
แจ้งความดีใจยาวโลดบาดนี้
ว่า มาถึงแล้วปิ้นหัวล่ะ
วินหัวบาดนี้มาเทิงเลย
หากแตกเลย
ตอนนี้บ่ได้วินเนาะ
โดยบ่ได้ไปแดกก็ได้ไปแดกก็ได้ทีนี้ แล้วมันไม่แบบว่าพอมันตาบอด2 3 ปี4 ปี5 ปีมาแล้วก็
งุ้มไปบ่แต่เก่านะ
โดยช้ามันก็เท่าไปแล้ว ถึงไม่ก็เท่าถึงคนนั้นเบา แสนอยู่น่ะเพิ่นนั่งอยู่นี่สักให้มาไปถึงคนแอวเพิ่นว่า
บ่เห็นหุ่งเนาะบ่ติแล้วพ่อเอ้ยบ่เห็นหุ่งเฮ็ดจังได๋ซะ
บ่ให้ดู เพิ่นนั่งอยู่แล้วไผสิให้ดูเพิ่นบ่ปาก
บัดนี้ซ้ำตายเกิดใหม่
โดย
เห็นหุ่งแจ้งควกบาดนี้
โดยสาธุเพิ่นก็ให้ลูกแจ้ง ย้อนเป็นคนย้อนเพิ่นสาธุลูกว่า
เห็นหุ่งกลับมาอีกเทื่อก็ย้อนเพิ่นเนาะ
โด ย
คำบ่ได้เพิ่นนี่ก็ คิดอุกคิดอังแน่เนาะพ่อแล้วแหละเนาะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว พ่อก็บ่คิดว่าพันน่ะคิดว่าสิตายในเฮือนตัวนั้น
ในตายในเฮือนเสาไม้48นั้น
โดย ไม่ตัวนั้นลงทับให้เขาจุดทิมนั้นเลยคือว่าสั้นนะ
แนวนั้นเนาะ
ไปขอเข่าก็เมื่อยล่ะ
เมื่อยแล้วไปคอนะ
โดย ก็ได้อยู่แล้ว
ไปคอกับหมู่จน ผู้บ้านใกล้เขาจนบ่อยากให้เด้เนาะ
โอ้จุเขารำคาญ
ไปขอเรื่อยขอดูหลาย
โดย
เขาบ่ขอบัดบ่มีกินบัดนี้เฮ็ดจังได๋ซะ
บ่มีกินเถื่อก็เจ้าอย่างนี้เชียงปากเขาปากเขาถามเฮ้ยพายุเฮือนก็เขาบ่ปากช้ำก็มีบุคคลเขาก็ให้บุคคล
ตอนตาบ่เห็นหุ่งอะเนาะ
โดย
ตาเห็นหุ่งแล้วนี่ใครอยู่เฮายังสิพอไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิพอได้อยู่เนาะพอคำมันดีมันเซา
เขาขี้เกียจซ้ำอีกเฮาเห็นถุง เขาขี้เกียจซ้ำอีกเจ้าเห็นถุงไปหาขอทานก็อุ้ยเขาว่าบุคคล ผู้ใจบ่ดีเขาก็โน้มให้เขาตายเสียก็บ่ให้ตายเขาเว้าเลยคนเฮา
แนวนั้นเขาก็เว้าอยู่บ่
โอ้โห ก็เว้าเลย พอจุลงินเองนะหมู่เว้าเลยก็ตามมันสิทุ หมู่กูเป็นนี่ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิกก็บ่ตายสมวน มันบ่ฮอดขั้นเฮ็ดได้
โดย จนได้ยินเนาะพอหมู่เว้าใช่ว่ามาขอดูเขารำคาญเนาะว่าได้กะ
โดย โดยเขารำคาญนี่แหละ น้ำก็ไปขอบ้านเมืองมากิน
น้ำในไฟพื้นนี่ไปขอ
เห็นนะ โดย
ไฟฟ้านี่ได้ใช้แต่ก่อนนะตอนนี้ได้เอาใช้ยังตอนนี้
ฮะ โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดให้
ใช้แสงโซลาร์เซลล์บ่
น้ำบาดาลเพิ่นเฮ็ดให้ น้ำมันก็เพิ่นเฮ็ดให้
แต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีบ่พอไฟฟ้านี่
ยัง
ยังเนาะมีแต่แผ่นแสงโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย
ใส่แสงก็พอ เพิ่นพอใจแล้วมีก็พอก็ มันดีใจแล้วเฮือนชาติก็มีแล้วซำนี้ก็
ถือว่าดี ก่อนเก่าหลายเติบเนาะ
โอ้ย
มีน้ำบาดาลมีไฟฟ้ามีห้องน้ำ
ชุดอายุพอ ซำนี้ก็ชุดอายุพอแล้วลูกเอ้ยซำนี้ก็
โดย
ถูกสการแล้วซำนี้ก็
แต่ก่อนนี่มุงหญ้าบ่ หรือมุงสังกะสีแต่ก่อน
สักกะสีก็สักกะสีเก่าแล้วโดยหาสักกะสีเท่านั้นแหละโดย
สังกะสีเก่า
ฝนตก
ฝนตกมาได้ห่ะ
นอนหันแหละเปียกหัน แห้งหันแหละ
สิบ่เปียกสิบ่นอนนั่นว่า ฝนตกค่ำ เบิดคืนพุ่นบ่น่ะ
ทำ เขาเวลาฝนตกแห้งไปบ่ได้เสียงเขาหันไปนอนตารางเขียวเขาก็ ไปบ่ได้ก็บ่ถุงก็นอนหันเลยเวลาลูกไปหารับจอดรับจ้างเขาก็นอนหันเลยเปียกหันแหละ ตอนเช้าตากเอาแห้ง
ลำบากอีหลีเนาะพอตอนนั้นเนาะ
โดยโอ้ยฉันลำบากฉันทุกข์ฉันยากเลยพอนี่แหละ เหลือแล้ว ยังแต่ว่าทุกสการยังทำทันตายว่าฉันซะ
ยังทนยังมีหายใจเนาะยังทนมีลมหายใจพี่น้องเอ้ยฟังพอแล้วเว้า
โดย ยังในหนึ่ง
ถือว่าหลายเติบ
โอ้
ความทุกข์ยากนี่
โดยตายครึ่งหนึ่งเลยนะยังแต่ว่าทันยังครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งนะ หมด พอดีกะ อะไรความทุกข์ทรมาน
เฮ็ดจั่งใดสู้ไปซี้แหล้วเนาะ
โดยอันนี้ก็โอ้ยสุสการแล้ว ได้มีสมบัติสมเมืองแล้วสาธุผู้ช่วยก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยสาธุสการเพิ่นก็ให้เพิ่นร่ำรวย
โดย บัดนี้ม
โดยโดยโดยี
พวก YouTube มานี่
โดย
มี ก็มีผู้มีพี่น้องมีหยังมาถามมาหลิ้นนำอยู่เนาะบัดนี้
โอ้แซวๆแล้วนี่ เห็นเขาบ่มานี่พวกลูกมานี่เลยเขาบ่มา
โดย
เว้นพวกลูกเมื่อหอมแซวๆแล้วเขามาลิน
มานั่งลิ้นมานั่งเว้ามานั่งลมนำบัดนี้
โดย คุณบอกโอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้เขาบุญยืนเด้อโตก็ได้มีอะไร เด้อให้โตร่ำรวยเฮ้ยหมู่มาอวยพรให้สาธุพรเอา
โดย โดย
คนผู้ใจบ่ดีเขาบ่เข้าซ้ำเขาชอบมือพุ่นเขาไปอื่นเขาไป
บ้านนี่ใหญ่บ่พ่อ
ใหญ่เติบแล้ว มันนี่เป็น
ได้บ่จักร้อยหลังเรือน
โอ้มันเป็น3บ้าน4บ้านนะบ้านพวกลูกพวกพ่อนะ บ้านเก่าพวกบ้านสนุนอันนั้นตรงนั้นบ้านสนุนไส้อันนี้เขาห้องบ้านกลาง
โดย หลายบ้านเนาะหลายบ้านโฮมกัน
โด ยตรงนั้นเขาห้องบ้านน้องแสง
บ้านสร้างแสงบ้านหนองแสงบ่
โดยน้องแสง
พ่อเป็นคนบ้านนี้เลยบ่นี่
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่แหละ
เป็นคนบ้านนี้ตั้งแต่กำเนิดเนาะ
แต่พ่อแต่แม่แต่ดึกดำบรรพ์ว่าซั่นซะ อยู่นี่แหละ
ไร่นาตะกร้านี่บ่มีเนาะ
บ่มีแล้ว
พ่อแม่ก็บ่มีบ่แต่ก่อนนะพ่อ
มีพ่อแม่เสียหมดแล้ว พ่อ
ไร่นาหน้าพ่อหน้าแม่เด้จ้ะ
เอ้ามีบางหันกะเฮ็ดเงินเขาเฮียเขายึดเอาเลย บางหันแต่พ่อแต่แม่บางหันพ่อยังหน่อย อากาศ
และบ่มีบัดนี้ไร่นาน่ะมีแต่หารับจ้างซื้อกิน
โดย แล้วตกมือนี้ อยู่ไป
โดย อันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดหยังจ้ะพ่อ
หาย อันห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่อันนั้นน่ะ
โดย
อันนี้เด้จ้ะว่าห้องน้ำอันนี้ทางหลังนี่
อันนั้นน้ำอันนั้นน้ำบาดาล
น้ำบาดาลบ่ตัวนั้นน่ะ
น้ำชุบฮะ
โอ้มุงหลังข้างในแท้น้ำบาดาลกะ
นี่น้ำพอก็พอบ่รู้จักว่าน้ำบาดาลน้ำก๊อกอะไร
น้ำก๊อกก๊อกยวมนี่
น้ำอิ่วเลยโดย
ยวมเอานี่บ่
โดย
ยวมเอานี่เนาะ ถือว่าได้ย้ายเฮือนมาจากหันมาพี่แล้วเรียบร้อยแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
พอได้นาดิน
พอได้ว่าหน้าทางหน้าบ้านนี่กว้างอยู่ใกล้พุ่นบัดกี่ฝุ่นเวลารถใหญ่มาแหละ
โดย โดย
บูบฝุ่นมาใส่เนาะ
โดยโดย
ไงเข้ามาบ่ว่าได้ทางแดงครับ
โอ้ย
คอนกุ้มๆแล้ว ซาเฮามาที่นี่คือว่ารถใหญ่แล่นมาจนบ่เห็นรถน้อย
<laughs>
<laughs> ทุกพี่น้องเอ้ยทางพอตู้โจย ก็มีผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือก็ หลายพอสมควรเป็นทั้ง
โดย
สร้างบ้านให้ใหม่ แล้วก็น้ำบาดาล ห้องน้ำให้ใหม่อีกเนาะมีตะนางอ้อมเฮือนให้อีกก็ดีอกดีใจนํพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้ยสตุสาธุ
บ่คิดบ่ฝันเนาะพอว่าสิได้ซำนี้เนาะ
โอ้ยบ่คิดซ้ำลูกเอ้ยพอมีแต่ของบ่แต่บ่ตายอยู่เท่านั้นลูกเดียวนะ
โดย
ว่าซั่นซะ
บ่ได้คิดบ่ได้คอง
บ่
ว่าสิได้ซำนี้เนาะ
บ่คิดซ้ำ บ่คิดซ้ำว่าสิเป็นแบบนี้ฮะ
แม่นผู้ใดพอมาเห็นก่อนตะบิดนี่
เบานี่แหละนี่เบาลานี่แหละมันบิดเนาะ
มาเห็นอยู่เฮือนหลังน้อยไม้
บ่ โดยพอตั้งน้ำมาถุนเด้เพิ่นจอดรถจากกลางทางเลยโอ้พอไปใช่บ่มาแต่ตั้งน้ำว่ะ
เสาไม้ 48 นะ เห็นหุ่งอยู่บ่ตอนนั้นนะ
บ่ให้ลุงละ
หาบเอานี่บ่ได้ว่าใดๆนะ
บ่หิวเอาสองกระตุกกระตุกน้ำสะอาดเลย ไปคออยู่บ้านนั่นน่ะพวก ไป
ย่างเอาไม้เคลียร์มานำทางที่ได้เนาะ
โดย
ป๊าด
ว่าพอเห็นอยู่พอแดงๆบ่ว่าแล้วว่าบอดหรือบ่บ่ว่า
โอ้เห็นอยู่แต่บ่แจ้งนะ
บ่แจ้งเห็นอยู่แดงๆไปฮะ
พอดีเป็นแบบว่าสลึมสลือพอดีเป็นมัวๆเนาะ
โดย โดยโดย
มันบ่แจ้ง
โดย ไปผู้เฒ่ามาใช้ประตูมาแต่ขอน้ำกินว่ะ เพิ่นบ่พันแล้วว่ะไปขึ้นเฮือนว่ะ เพิ่นลมจังซี่จังซั่นแหละ
มีแต่คอเพิ่นนะเนาะพังเว้าทุกอย่างนี่ฮะ
โดยมีแต่ขอ
ตะกี้นั้นน้ำก็ขอ
โดย
ข้าวก็ขอ
โดย
เอาไม้
ขอ
เคลียร์ต้อยๆๆไปเลาะ
โดย
ได้จึงจื้อซะว่าจะไปขอหม้องใดเฮือนไผเฮือนไผนะ
เอาจื้อพอดาวประมาณเบิ่งนะคือว่าเสียงปากคนเลยจื้อ
อาศัยว่าจื้อเสียงแม่นบ่
ชื่อเสียงว่าเสียงผู้นี้น่ะเฮือนตัวนี้
โอ้
เสียงตัวนั้นน่ะเฮือนตัวนั้นอย่างนั้นนะว่า
มีอยู่บ่ผู้เว้าให้เว้าใส่กะเวลาเฮาไปขอนี่เฮาเอาหยังไปขอนะ
ขอแต่ปากเป่านี่แหละ
ขอแต่ปากเปล่าละล่าบ่มีแนวให้แนวตอบแทนเพราะว่าหาบ่ได้บ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย บ่ เจ้าเฮ็ดไปหยัง เพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้ก็อย่า บางคนก็เข้าเครียดก็เข้าปากลำซ้ำ
ก็มีหลายบ่พอไปนะ
เอ้ย โอ้ก็มีแหละมีกับบุคคลอยู่ดอก2-3คน
โดย
แต่ก็บ่แม่นหมดบ้านดอก
มันก็ธรรมดามีผู้ฮักแต่ก็มีผู้ชังพี่น้องเอ้ยเนาะจักเฮ็ดจังใดเฮาไปขอเรื่อยไปขอหลายเทื่อหลายที่บัด
ธรรมดา นะ เขาก็รำคาญ
บางคนเขาก็รำคาญ
เขาเจ้าจะเอาน้ำในนี้ประจำก็หมู่ก็ให้คือกัน
หันแหละ หนึ่งมาก็
หมู่ไปอันเสียเงินเสียคำแม่นบ่เจ้าไปขอเลยก็บ่ได้ ขอเฮือนนี่สองมือขอเฮือนตัวนั้นสองมือ ขอเฮือนตัวนั้นสองมือ ทั่วบ้านปุ๊บฮอดบ้านตัวนั้นพอก็ไปขอ นั่นน่ะน่ะ
ย่างไปนี่แหละ
ย่างไป แล้วก็กะว่าคู่แล้วกลับคืนบ้านเก่าอีก <laughs> คนเขา
แบบว่าไปขอไปนอนวัดชั้นขาไปต่างเมืองต่างบ้านนี่บ่ได้ไปเนาะ
บ่ไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอด
พอไปทุก
บ่เห็นหุ่งไปหนึ่งมานี่
พอไปคออยู่ทุ่งนาเขาจะว่าลงทางเขาเก็บเอา
หลงทางมา
จนมอบักลังแล้วเอาน้ำหดให้เขาบอกพอตายแล้ว ตอนนั้นชี้แล้วแดด ตามทุ่งนาน่ะ มันไปจูงเอาบ่เป็นหายใจบ่ติดเราเอาน้ำหดให้จะมีแห้งจะเป็นคนเอา
หายใจบ่ติด
โดย
มันแดดบ่
แดดเดือนสี่เดือนห้า
หันใจจนจะราจะขูดเนาะ
โดย
จักซำใดพี่น้องเอ้ย
ไปขอเขากินนะ
ไปขอข้าวมาไว้กิน
โดย
ก็ได้หลายอยู่บ่ข้าวไปขอเทื่อนึงนะ
ก็เขาให้อยู่2-3 โล คนก็
ไปเทื่อนึงหันใด
โดย
กุ้มจักมื้อบัดนี้
กุม4-5 มื้อนี่แหละขอกินนะข้าวก็
4-5 มื้อ
คันว่าอาหารก็บ่มีเขาว่ากินก็ข้าวกับเกลือ
อดบ่ได้กินก็มีบ่
2-3 มื้อก็มี
2-3 มื้อบ่ได้กินนี่ได้ บ่อยากบ่โทรบ่นี่
โอ้
ท้องห้องจอกๆปานว่า
มีแต่กินน้ำในท้องนี่ก็มีแต่น้ำแล้วโอ้กากกูก็มันหาเขา <laughs> อดเอา
<laughs> เฮาก็อดมื้อนึงคืออยากแท้
จัง โอ้ยเจ้าที่ช่องจะไปพ่อก็ตายแม่ก็ตายเจ้าช่องไปให้
หาก็บ่จักได้หาไปก็บ่ได้บ่เห็นหุ่งบัดนี้
ยากๆค่ะก็พาน้ำพาดใช้
พักน้ำพอได้ว่ามันก็ยาอยากน้อยนึงหันก็อยากคือเก่า
โดย พอมูลยาคือเก่าก็ยาซะอีก
ยาที่
โดย
ในท้องมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำนะกุกกักกุกกักอยู่
คิดบ่มาหาบ่ได้นั่งไปแล้วก็เบิดแนวคิดก็
โดย
ให้
ให้
โอ้ยเนาะอด 2-3 มื้อ
แล้วพ อมาจน
อยากได้เอาได้
พอจนให้เขาใช้เบาแสนเขาเบา เฟินเขาเบาหลาให้ใช้
ให้แบบใดพ่อเฒ่า
โยให้เรือ
ค่อยบ่หรือว่าจังได
คอยเรือใจเรือใจความทุกข์ความยากนั่นแหละ ให้ก็เตือน
เฮ็ดจังไดซะเนาะไผสิอยากทุกข์เฮ็ดจังไดมันได้ ทุกคนก็บ่อยากทุกข์ดอกแต่เฮาก็ยังบ่ได้อยากทุกข์
เพิ่น โดย แม่นบ่เขาว่าพ่อเจ้าว่าพ่ออยู่เขาว่าเจ้าขี้ขลาดอยู่หั่นว่า อ้าวไผขี้ขลาดบ่มีเพียงว่าขี้ขลาด พ่อก็อยากเฮ็ดทั้งหมดแล้วพ่อก็เฮ็ดบ่ได้นำเยอะบ้านการเมืองพ่อก็เฮ็ดอยู่
อยาก
เนี่ยบ่มีแต่พ่อแต่แม่เอาไปซักเจ้าว่าฉัน
พ่อแม่บ่มีเนาะคันว่าสิซื้อก็บ่มีซื้อไร่ซื้อนาซื้อดินซื้อดอนก็
โดย เขาว่าจี
บ่ติดอกเนาะพ่อเฮ็ดจังได๋ซะ
มีไร่มีนาก็จะไถควายก็คือหมูก็บ่ได้ เพราะว่าเช่นไรไผสิดึงให้พระเจ้าค้านก็สิไถซะว่า
บ่มีฮอดนา
<laughs> ว่าจังซั่น เจ้าค้านคือควายข้อยสิไถซะว่ามันเจ้าเก่งว่า
พี่น้องเอ้ยทางพ่อเพิ่นก็เว้ามาความทุกข์ความยากแต่อดีต
ความทุกข์ความยาก โดย
ให้ฟัง จนว่าอดข้าว2-3มื้อท้องจนท้องโอ๊ะ
โอ้
กินแต่น้ำว่าซั่น
บัดนี้เขาเพิ่นมาช่วยดีนี่โอ้ยสุสการเพิ่นเขาจะดีสุสการไผก็มาคอยพอ
ใครแน่บัดนี้เนาะ บ่ได้อดติบัดนี้
ไผก็มา
ช่วงภาคหลังมานี่หาบ่ได้อดเนาะบัดนี้
โดย บ่ได้แล้วเลย หาการกินก็จะทุเพิ่นมาซื้อมาให้กินโดย
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ข้าวก็บ่ได้อด สายตาก็กลับมาเห็นหงอีกเทื่อนึงบัดนี้
โดย
ซ้ำผู้ว่าอายุ15บัดนี้
โดย
ตาดีตาเศร้านี่ไปหารับจ้างก็พอได้อยู่ได้เนาะเฮาเห็นหงทางไปเด้
โดย โอ้
เว้า
คันใจแบบนี้แหละโอ้ยมีแฮงแล้วลูกเอ้ย
มีแฮงยาวๆพี่น้องเอ้ยทางประตูใหญ่เพิ่น
ทุกข์ก็พอมีแฮงชีวิตเฮามันในตานั่นแหละลูกเอ้ย
โดย <laughs>
สมัยพอให้แข่งกูดีกว่าตาบอดนะว่าเขาโสดนำนะ
โอ้ย่างบ่ได้ก็คือเก่าหั้นแหล้ว
ยังไม่ได้ก็ตามมาเนี่ยสักก็เท้าไปก็ได้ใช้ไปฮะ ยังใครได้นะ
ยังไข่แดเนาะ
เขาตาบอดโอ้ทรมานเลย
กวนอื่นบ่
แนวอื่นแล้วมันชีวิตอันนี้แหละตาย ไอ้ผู้หมูกินอาหารใช้หัวสิก็บ่รู้จักจะกินไปยังชูกินไปยัง โอ้ยเขากินแต่ข้าวก็แล้วแล้วกินอยู่
เฮาบ่เห็นหุ่ง
เขาลิ้นกุกกลับกุกกลับถือว่าโอ้หมูกินอาหารแล้วจังสิกลักกลักเขาว่ามันบ่ดังดอก้
โอ แนวนั้นเนาะเฮาบ่เห็นหุ่งแด
โดย โดย
ยันว่าหมู่กินนั่นนี่หมู่ตัวอะไรก็แล้วเฮ็ดจั่งใดเฮาบ่เห็น
แล้ว โดย ได้ความสุขอยากพอ
เห็นหุ่งไก่อยู่บ่พ่อเฮาเดี๋ยวไปนี่
เห็นหมดพูดมันคงตอบเห็นหมด หมดพูดอุ้มอยู่ก็เห็นหมด
ถือว่าชัดเจนเดี๋ยวไกลอยู่เนาะบัดนี้
โดย
ดีดีฉบับนี้
เห็นหมดพูดบ่แซนนั่งพูดนั้น
เห็นฮอดบ่าวแสนผู้พี่น้องนั่งอยู่จอมโพนโกกแดงดำผู้ยังเห็น
นั่งหมวก
ถือว่า มีแฮงยาวๆแล้วบัดนี้ฮะ
โดย
เดี๋ยวไปใช้ทางใดก็ เห็น อันนี้นะอาหารตาเนาะ
โดย
คันว่าตาบ่เห็นหุ่งนี่ ยากแท้เฮาว่าได้
โอ้ยชีวิตนี่ลูกเอ้ยเห็นบ่แซนบ่เพยเขาบ่ลาบ่พรมาดีใจได้พอกะ ผมอยู่
แต่ก่อนนั้นได้ยินแต่เสียงแมันบ่
แต่ก็อย่างนี้แต่เชียงใช่เด้เพิ่นน่ะ
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาบัดนี้เห็นหน้าเห็นตาแล้วบัดนี้
บ่ บัดนี้บ่หันได้อยู่ห้องหมอพอไปแกะประมาณว่าเชียงอัน เชียงผู้นี้ถือว่าซำนั้นว่าคนนี่คือว่าหางน้อยบ่บัดนี้บ่คือบ่ไปแจ้งตาไปเบิ่ง ฟังเสียงปากโอ้แบบบ่เสียงมีแต่บ่มีแต่คนหล่อๆเพิ่นว่า <coughs> มันคนแต้มๆเลยว่า
<laughs> มีแต่คนหล่อๆเนาะบัดพ่อเห็นหุ่งมาน่ะ
ผม ก็ยาวว่าบ่ถูกว่า
บัดเห็นโตนเป็น
ก็บ่พรก็ตุ้ย บ่พรก็คือว่าบ่พรคนสิจ่อยๆคือว่า
ฟังเสียงปากนี่ว่าคนน้อยคนจอย
ฟังเสียงปากบ่เบิ่งโอ้ตุ้ยว่า ตุ้ยดอนว่า
เพิ่ นตุ้ยได้บ่าวพรเพิ่นตุ้ย บ่ได้พ่อเพิ่นโดนแล้วเฮาก็ดี
โดย บ่เพยก็เห็นโอ้ว่า ตอนนี้คนดำแดงเพิ่น
โดย
มีคนเจ้าชู้เพิ่นว่า
มีแต่คนเจ้าชู้ <laughs> มีแต่คนเจ้าชู้เบิดเบาแอนแฮงเจ้าชู้กูหมู่พี่น้องเอ้ยผู้
ก็ว่า บ่แอนแน่ไปพุ่น โอ้บ่แอนภาษีนวลๆนี่
โดยเนาะก็พอซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอประมาณนี้เนาะมื้อนี้มาโอมาลมมานั่งเว้านั่งลมนำทางประตูโจยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบใจนำทางพ่อตู้แล้วก็
รู้กันเอ้ย
ขอ โดยขอขอบใจนำ FC สุขุสุคนและพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยขอให้ FC จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ สบายดีพี่น้อง